จะเห็นได้ว่ารีโมทก็ถูก Copy ลงไปในรหัสเดิมเรียบร้อยนะครับ สามารถเปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเค ก็ติดเรียบร้อยดี คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เนื่องจาก คลิปที่แล้วที่ว่าเรารีโมททำรีโมทหล่นหายนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกดรหัสนะครับใส่รหัสเข้าไปแล้วก็สามารถสตาร์ทเครื่องกลับบ้านมาได้นะครับ แต่ว่ารีโมทก็ยังไม่มีอยู่ดี ผมก็ทำการสั่งซื้อรีโมทเข้ามานะครับ ตัวนี้ รีโมทนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาในราคา 1,100 นะครับ เบิกห้าง ข้างในนะครับ ตัวใหม่ เดี๋ยว เราจะมา ใส่เจ้าตัวรีโมทเนี่ยครับ โดยใช้รหัสเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีทำยังไงนะครับ โอเค ราคาที่แล้วเรา ใช้หัวปลั๊กสีน้ำเงินนะครับ ในการเปิดเครื่องโดยไม่มีรีโมท แต่เวลาเราจะใส่ รหัสเข้ากับรีโมทไปตัวนี้ เราจะใช้อีกปลั๊กหนึ่งคือปลั๊กสีแดง มีอยู่สองข้างเลยนะครับ ปลั๊กที่สีแดงที่มีสี่เส้นนั่นไม่ใช่นะครับ เราจะใช้ตัวที่เป็นปลั๊กสีแดงนะครับ ที่มีเส้นเดียวตัวนี้นะครับ เป็นสีเขียวคาดดำนะครับ ใช้เส้นเดียวนะครับ อย่าไปใช้ตัวสี่เส้นนะครับ มันจะผิดนะครับ เราก็ทำการนะครับ ดึง ปลั๊กที่มันปิดอยู่ออกมา แล้วก็เอาสาย ไฟนะครับ ปอกแล้วก็ แหย่เข้าไปให้ชนกับขั้วมันนะครับ ส่วนสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจี้ที่แบตเตอรี่นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ พอหลังจากที่เราทำการจี้เสร็จนะครับ ก็ให้ไปกดที่ปุ่ม กุญแจนะครับหนึ่งครั้ง ครับ หลังจากที่เราต่อสายนะครับ เข้ากับปลั๊กสีแดง ปลายสายข้างหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับขั้วบวกแบตเตอรี่ หลังจากนั้นเราก็ นำตัว รีโมทขึ้นมานะครับ กด ให้เป็นสีแดง ให้เป็นสีแดง พอเสร็จปุ๊บ ให้ทำการกดที่ปุ่มกุญแจนะครับ กุญแจสตาร์ทเนี่ยนะครับหนึ่งครั้ง ไฟก็จะติดขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดรหัสกดต่อไปนะครับ ตามรหัสที่เราต้องการ ถ้าเป็น0ก็เว้นข้ามไปนะครับไม่ต้องกด หลังจากที่เรากดครบ9หลักแล้วก็ให้ กดที่รีโมทเป็นสีเขียวนะครับ เขียวเรียบร้อยนะครับลองบิดที่กุญแจดูนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่ารีโมทก็ถูก Copy ลงไปในรหัสเดิมเรียบร้อยนะครับสามารถเปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคก็ติดเรียบร้อยดี หลังจากนั้นเรามาลองรีโมทกันว่าใช้ได้หรือเปล่า เราจะทำการ ลองล็อกดูนะ โอเค ล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวลองเปิดดู นะครับ โอเคสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ Visiter DIY ด้วยนะครับขอบคุณครับ สำเร็จเรียบร้อยนะครับ